ก็ตัวหายกัน ช่วย 30 ก็ได้จะลด 10 บาท สอง 3 บาทถึงแล้ว
ต้องอะไรสองเนี่ย หมดแล้ว เดี๋ยวจะต้อง โอ้
ว่าข่อยก็หมดแฮงค่ะ ขึ้นแล้ว
โอ้ กันไป
เอาแฮงไปไว้ไสเนาะ
เดี๋ยวมันอยู่ มันอยู่หรอก
ยังอยู่รอด
ว้าย กันดีปานนี้เอาแต่แม่สะโจ้
เฮ้ย
เอ๊ะ
มาแล้ว
นี่เส้นตรงนี้เลย
ทำไมวะ
กันดี เออ ตกตำหนิเพราะอะไรตกตำหนิ
ไม่เคยใส่เทียนสักที บอกว่าให้ใส่เทียน
โอเค กันดี ดีอยู่ ซ้ำอะไร ที่ปั่นแป๊บ แม่มันกรอบ เอาไงเดี๋ยวเรา
โอ้ แตงโมปั้นเนาะ
เอาปาดเลยนะ เออ อยู่ โอ้ อยู่ดีใส่อี มันซื้อปานนั้น
ของหอยตัวใหญ่ใหญ่ เห็นไหม
อ้วน
ฮะ เอาจี้กินป่ะ
โป่งไหนล่ะ โป่งมันน่ะ มันถามเนี่ยพี่สร้างเนี่ย มีน้ำ
ของเรามันสูญพันธุ์แล้วไง เราเอามาขยายพันธุ์
เพิ่งลงลูกเดียว
นี่แกลงสองลูก
เหลือสาม เอาตั้งขึ้นตัว ใส่ หายไปตัว
เจ๊มาเลย
ตัวคุณไม่ได้บอก ว่าบอก
หายบอก
หายแล้ว
เหรอ มาแล้ว มาแล้ว
ลุงจ๋าจอยจ้า ชั่วกลางวันเลยจ้า เป็นพี่จ้า นี่ตัว อย่าลง ขอท่านถูก โอ้ ลูกยาใช่อีกล่ะ กันเนาะ กันจะโยนวะ ไว้ละ โยนแม่นละ กันดีบัดนี้เจ้าลงเงินเท่าไหร่วะ
ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพาไปยังหนังก็จองหกกลางตัว นั่นเห็นบ่
ติดที่ ติดที่
รู้คุณไม่ได้บอก
ตั้งกล้อง
ถูกแดง โอ้ครับบอกว่าไปตื่นคนตกมาแรง
คลิปแม่เหรอ
เอาออกกล้องมายาวกล้องมา
คลิปแม่เหรอ อึ่งหายไปไหนหมดอะ
หมดแล้ว
หลักฐาน
ไม่มีแล้ว
โอ้ยวันนี้ไม่เอาเลย
โอ้ยแต่งไงกับว่า ผมนึกว่ายุ่งหยอดไง
ไม่มันมีอบอบด้วย
โอ้ยเป็นอย่างนี้เลย
มีกบด้วย
หยอดไม่ได้ถ้าไม่ลงนะ
อบอ่ะ
มันสิ่ง
อบมันอะ
มันสิ่ง ไอ้จอโจ้ยเยา ง่ายมันโจ้
ยากยากยาก
ง่ายกับยาวเลยเอาเอื้อนนะ เอาก็ตีนี้ก็นี่ ตีนี้เลยใช่ไหมนะ
มันได้
มันก็อยู่ดี
เปิ้ลหูไหนอีกอ่ะ
นี่ไง
ผู้การ
ทีนี้เอานะ
เฮ้ย
5 บาท กับช่วย เราจบ
หมดแล้วเว้ยหมดกันแล้วเว้ยหมดกันแล้วเว้ย
คนเก่ง
ยังวะ
เอาแล้ว
คนจีนทางไหนใช่วะ
หมดกันแล้วเว้ย
งามนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ไร เรื่องมือแข็งอ่ะ มาเป็นอะไรครับ
เบิด
เป็นไหม
โอ้ยตีหมูกันว่ะโจ้ย
ไหนไหมเออ
บางไม่มันเอาแล้วเอาก็เห็นแมว ป๋าเปลี่ยนเอาละเอาด้วย ป๋าเปลี่ยนบอกตรง
อุ้ย
พอละ
ไป
กินดิ หนึ่งเมล็ดจะจอหนึ่งเมล็ด
ไป
นี่ นี่นี่ นี่เครื่องมวยนี่นะ
เตะเขียว
เลยเครื่องน้อยปกติ
เตะเขียว
บอกไปเลยเครื่องยังน้อยไม่ได้เครื่องเขาปีเครื่องเขาปี
เตะเขียวไปเรียบร้อย
ต้องบอกมันกินไปหรือมันเปิ้ลไปหรือ
โอ้ยจะก่อนจะหมู
โจรแบบ
ลงว่ะลงแล้วลง
ไม่ต้องบอกกินหมูแบบ
เอาเซ็ต
อีก เช็ดแท่งดูพอได้แห้งอ่ะ
เอาออกมาเออเอา
ก็โจ้อยู่นะ พี่ผู้การโจ้วะโจ้ เอ้ย ผู้การ
จะตายให้เขาอีกนะ
ตายก็เป็น แต่โจ้ในตัวว่ามันมึงอ่ะ เนี่ยหนึ่งก็กดไม่ลง
แต่การลูกนี่ ตัว
เป็นพี่เอกมาก็จะเป็นตัวโกงมา เป็นพี่เอกเสียเงินเป็นตัวโกงในเงิน
ก็แค่
หน้ามาเพราะเดินเปลี่ยนชุดนะ
โอ้
หอมแต่สบู่
นี่ไม่เอาเลย
<coughs> หนูสบู่จะหมดยัง
เอาไหม
ต้นอะไร
เอาก็
มันนี่แม่ทำผมให้ลูก
ความรู้ไว้ใจได้
เห็นแหละคือ3-4 เมตร
เออต้นอะไร ง่ายๆเลย ปากเท้าเรื่องหมด เอา ลงกลางนั่นนะ ประสาทเก็บดูนี่เป็นตะโกงไปเจ้า พี่เสียเงินดิ ทีนี้เก็บมาไว้อ่ะ ลูกกินมาลูกกินลูก นำไป
กินได้ไหม
ตะโกง พี่เสียเงิน โอ้ยกระโดดตรงโอ้
ตายแล้ว เป็นเลย
ต่อมา
มาเกิดได้กินเนี่ย ไม่ได้กิน มาได้ไปแห้งอ่ะอีกโอ้ยอย่างอีก
เราดิถึงมา
ง่ายเอา
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ในปากนู่น
อ้าว
ปากโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแผน
เอาไปบาทได้บาทเด้อ
เออสวดมนต์ก็สวดไป สวดเป็นปะล่ะ
เอาตัวนี้ก่อนให้บาทเปิดมือถือได้แล้ว
โอ้ผมกล้าเช็ดนั่นน่ะ
ลูกดิ้นเลย
มันปิ้นเลย
ง่ายเลยล่ะ
ต่อยมาแท่งดำเลย
เหยียบจริงเลย เหยียบจริงเลย
ตั้งแง่ตั้งแง่ตั้งแง่
ถ้าหลบกล้องเลย
ข้าม
หลบกล้องเลย
ตัวที่สอง
แค่แม่นกัน
แล้ว
อะไรยังมาหลอดอยู่
ดูมันตั้งใจมาลุง นี่ช็อกอีน่ะ อันตรายของลุงมันอ่ะดำอ่ะ
แต่ว่ากันดีเลย
ว่าดีด้วย
ลูกมันก็ติดขิน
ของ
ว่าเป็นชุดเนี่ย
เปลี่ยนปากข้างนอกเนาะ ตั้งให้
โอ้ยปล่อยแม่เลยเพราะแม่งเขาแข้งเลยแล้วบ่อย
เป็นไปแล้วมอง
ลง
ดีเฉยดีเฉยเขาก็ดีแล้วลงเสร็จได้อยู่
ลุก ลุกนะ
ลุกลุก
โอ้เลย
ไม้ตายเห็นแล้ว
เอาท้ายอีกแล้วเอาไม่เสียมันใส่โลกอีกแล้ว
ขาวเห็นที่ได้บัวขาว
ไอ้งอไปแล้ว
ง้อเมดแล้วกันบัวขาว
2,000มาซื้อใหม่เด้อ
สิมนะลูก นั่งดีๆพอมันเป็นแม่นมองสิติ้งตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กแจ๊
โอ้ยใจกระดูกเลยกูโอ้ย
เบาตกเบาตกเบา
ใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โอ้ย
จอแล้ว
มันก็ซ้ำจอยแต่ไหนเนาะมันได้กระดูกสิได้เหมือนอ่ะ เจ้าตัวกูมันลูกเจ้า ตายกู โอ้3 เมตรละ
นี่ออกมาใกล้กันนะ
ชี้ชี้ชี้ก็ฉันไม่ชี้
บัง
บางดำเอาละเอาละ เอาละเอาละ เห็นมั้ง เฮ้ยแย่งไปแย่งคุยกันไปคุยกันยังไงที่ล่ะ
ชี้เนี่ย
ขาวยังไม่เปลี่ยนเลย
แก้แก้แก้
คนนี้แผลไม่เลยเว้ยสองชั้นเลย
นี่ได้มานี่ ได้มานี่เจ้ามานี่นี่ เจ้ามานี่
สามสิ่ง
แต่มาซื้อมือก่อนเออซื้อมือ โอ้แต่ซื้อบ่ ซื้อมาอยู่
แม่เนี่ยลูกไอ้พอ
หาเงินช่วยกูบาท20 บาท
สาวขนาดลูกเนี่ยไม่ได้ขิงยังลง
จะถือไปด้วย
เลยชอบเลย
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำอะไรหรอ
ยืมมา
สวยอยู่
จ้า
เดี๋ยวรอดเนาะ
คนบอกได้
แน่
มันไปเดี๋ยว กล้าเบียดเดี๋ยว
แน่
ว่า
แล้ว สนุกดีวะ ลงลง
แก
โอ้ยมาถอดตัวเอง
เออต้องแกแม่น
โอ้แต่ตีลง
ลงอีก
หาเงินให้โจวะเป็นอยู่แล้ว หาเงินให้โจ เอาแก้
เดี๋ยวไปหน่อย
ผมขายเม็ดนึง
ยังก็ถือเราก็ได้เจ้า มาเกลียดลงไปกันแม่
แก
ไม่ลงอีกแล้ว
เห็นอยู่
เบียร์
แม่กินเบียร์เลยอะไรได้
ลงหู
นั่นแม่นะ
บอกมัน
ทำไมไม่เอาไปเก็บ
แก้แก้แก้
เดี๋ยวแม่ก็เหมือนไอ้กล้วยเลยเนาะ
แก้
กินน้ำแดงเหมือนกัน
นี่ก็แดง
เลย
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
แก้ว
มันเป็นบาน
เขาชิงเลย
ทำแก่ละ
ไหนกินอีกเนี่ย
แก้วมาทาน
เห็นอยู่
อันนี้ก็เห็นนั่น
เจ็บเนี่ย
โอ้เกือบกู
อย่างวะเหลืองมันเลยหัน
ไม่เท่ากันนะไม่เท่าไม่เท่าเนาะเอาไปหาลูกเลยไปเฮ้ยยืนบ่อยยากเตะหากัน
เตะสวดเอาโดดเลยว้า
งงมันงง
ขาผู้เรียนแห้งเดือด
อายุขายดัง
ได้
เลี้ยวลงเลยวะ
โอ้ย
ดีอยู่ล่ะเอาอยู่ล่ะ
มึงเนี้ยล่ะ
โอ้
ตัวนี้
สอง
แดงเลย
ไหนโอเคแรงไปแล้ว10 บาทหายไปอะไรไม่รู้ไปแล้ว
หลังดังไป
ไปจักอีหยัง
เด้อแต่ใช่อยากถือไอ้นานเนี่ย
ไปนั่นน่ะเนี่ย
เอาให้เราไปเลย
ไปแล้ว
ใส่ใส่เนี่ย
พอจะเอาน้ำลงพอจะเอาน้ำลงไหน
มือเขามือสาวขับรถจะแสนมากเลยอันนี้เขาขับรถจะแสน
มาแล้ว
งาน
รถจะแสนรถจะแสนนี่ยัง
88 แสนนี่บิดมาเป็นจำเนี่ย
มาจน
โอ้ยคุยกับคนผิดคนดีๆเนาะแต่
ไปมาไปดูของเงินลุงบนหนึ่ง10 บาท
อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
เอาหากันพอดีสัตว์
อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
มันไปมันไปขึ้นไปละหมดไปละเดปินทั้งคน
ไม่หายไม่หายไม่หาย
เอาหาย
โอ้ลูกเว้ย
เสียเสียเดี๋ยวกูแน่มาบ้านสิบอกว่าให้บ้านบ้านกบใจรถตะโจ
เอ้าอะไรวะ
ตะโจ
ลูกที่แก้ไม่ได้วะ
มันขึ้นไปก็ขึ้นไป
นี่ก็ยังคุ้มเมาอยู่บ่
แก้ไม่เป็น
จอดแห้งแห้งเลย
เอาเปิดตัวพอดี
โอ้ย
เอาใส่เบอร์จะหาจะที่
ทำมาเลยเนาะ
ไม่หมันนะแต่สิได้แล้วไว้
เก็บเลยเก็บสองเก็บสาม
มันปัด
สิได้แล้วไว้วะข้อไว้โอ้สวย
ขอหลังน้ำลูก
โอ้ดังมีดีป่ะ
อยู่
เห็นป่ะนี่
เรียนแค่พ่อ
แม่เอา
เข้ากันได้หมด เอามันอยู่บนตัวน้องสิ
หายหมด
เปิดแท้ลุง เกือบขาวโอ้ขาว
เขา
ปกติเหลืองลูกบนนั่น
โตโตเอาลงเฉย
ที
กันนี้ครับ
กันนี้
ไม่
นี่ถึงบ่อยเรื่องนี้ได้
เพราะว่าห้องต้องไฟหมดละ
กันเยอะมาก
หมดหมดไปแล้วตอนนี้เบิดอ่ะ
โอ้
เอปิ้นที่เรามีน่ะ
เดี๋ยวปิ้น
ไก่เจ้าแสดง มันแนวมูเลยแนวแสดงเรา
เห็นไหมให้ได้เคาะเนี่ย
ตรงไปเนี่ยแล้วเป็นแนว แทงตรงเลย
เอาไปท้องไฟดีลูกนี่
ไป
เว้ย ลูกบักงามหนึ่งอย่าแท่งบ่ลง โอ้ยนี่หลายกูตื่นกล้องวะมันเนี่ย บ่
เป็นของไฟเองมันเป็นของไฟเองว่ะ เอาลงมาเกม
ไปเลย หยอดน้ำนิ่ม
โอ้จอย
เลยว่ะ
ไอ้เป็นของเจ้า
เอาอย่างอยู่หรอกเลย
งานอยู่ได้อยู่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ